สวัสดีครับ วันนี้ผมโค้ชนัทนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ก็คือเรื่องของ massage gun นะครับ NP mini นะครับตัวใหม่เลยล่าสุดนะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนว่า ใช้งานยังไงบ้าง ใครใช้งานบ้างตรงนี้เหมาะสมกับใครบ้างนะครับ อย่างง่ายๆคร่าวๆเนาะ เริ่มต้นนะครับก็คือเดี๋ยวเราเปิดกล่องมาเลยนะครับตรงนี้ นี่เลยครับ ด้านในนะครับจะประกอบไปด้วยอย่างแรกก็คือ สายชาร์จ Type C นะครับด้านบนนะครับ มี ใบรับประกันให้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยอย่าทำหายนะฮะอันนี้ แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานเบื้องต้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ตรงนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ตัว ปืนนวดเลยนะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากนะครับสำหรับได้มาครั้งแรกเลยนะครับ อย่าลืมนะฮะ ชาร์จไว้เหมือนโทรศัพท์ที่เราได้มาใหม่ 3-4 ชั่วโมงหรือว่าชาร์จค้างคืนไว้เลยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาอย่างดีนะครับ เป็น Type C ซึ่งสะดวกมากสำหรับทุกคนนะครับ ก็คือใช้ตรงนี้เลยนะครับ เสียบปุ๊บ แล้วก็ต่อ ไฟสีแดงจะขึ้นตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นพอผ่านไป 3-4 ชั่วโมงแล้วเนี่ยในครั้งแรก ไฟจะเป็นสีเขียวก็คือเต็มแบตเตอรี่เต็ม ใช้ได้นาน 3-4 ชั่วโมงนะครับ ครั้งต่อไปชาร์จแค่ 1-2 ชั่วโมงก็จบนะครับ ก็คือเสร็จวิธีการถอดก็ง่ายง่ายมากนะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนของหัวต่างๆนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่หัวแรกเลยนะครับ ก็คือ หัวแบนนะครับ หรือหัวแฟลตนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเสียบไปเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับ ดันเข้าไปนิดเดียวนะครับ ใช้งานง่าย ขั้นตอนการใช้งานนะครับ กดตรงปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ แช่ไว้ แล้วก็ปล่อย นะครับ หัวนวดจะเริ่มทำงานนะครับ นี่คือเลเวลที่ 1 แต่อีกทีจะเป็นเลเวลที่2นะครับ แต่อีกทีจะเป็นเลเวลที่ 3 แต่อีกทีจะเป็นเลเวลที่ 4 ไฟด้านล่างจะขึ้นเป็น 4 จุดนะครับ ความเร็วสูงสุด 3,200 รอบต่อนาทีนะครับ หรือว่าสูงกว่ามือนวดถึง 50 เท่า นะครับ นั่นคือจะทำให้เรานวดได้อย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการปิดก็คือกดแช่ไว้เหมือนเดิม ก็ปิดแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้นะครับตัวแบนเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งตัวนะครับ ทุกมัดกล้ามเนื้อสามารถใช้งานได้หมด เพราะว่ามันสามารถที่จะลูด ลื่นผ่าน กล้ามเนื้อได้ง่ายนะครับ อันนี้สะดวกมากนะครับ ลำดับต่อมาครับ หัวบอลนะครับ หัวกลมตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างเช่นพวกขานะครับน่อง ผู้หญิงที่ใช้งาน เดินเยอะหรือว่าใส่ส้นสูงนะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายตัวนี้นะครับ กล้ามเนื้อมัดหลักๆนะครับใหญ่ๆที่เรานิยมใช้ตัวนี้ก็คือต้นขาน่องหน้าแข้งก็ได้แขน บ่า ได้หมดเลยนะครับวิธีการใช้งานก็เหมือนกันนะครับดันเข้ามาแบบนี้ ถอดแบบนี้นะครับใช้ง่ายนะครับตัวนี้ ตัวต่อมาครับจะเป็นหัวซ่อมนะครับหรือว่าโฟกนะครับก็คือดันเข้ามาเหมือนกันตัวนี้มันจะค่อมลายกระดูกสันหลังพอดีเลยจะไม่โดนกระดูกสันหลังนะครับมันจะค่อมแบบนี้ เวลาเรานวดหลัง นะครับอันนี้ก็ใช้งานสะดวกนิยมใช้งานนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น หัวกระสุนนะครับหรือว่าหัวแหลมตัวนี้จะมีความลึกมากกว่าเพื่อนเลยก็คือถึง3เซนติเมตรนะครับใครที่ต้องการเน้นกดจุดต่างๆก็ใช้ตัวนี้ จี้เข้าไปเลยเช่นมือพวกนิ้วล็อกต่างๆหรือบ่านะครับหรือตามข้อต่อต่างๆนะครับใครที่ต้องการเน้นจุดแนะนำให้ใช้ตัวนี้ นะครับจะลงได้ลึกมากนะครับ สำหรับ สมาชิกที่ซื้ออุปกรณ์เราไปนะครับเราจะมีตัวที่เป็นเคสตัวนี้แถมให้อย่างเรียบร้อยนะครับทั้งหมดครบนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโค้ชนัทนะครับมารีวิวในเรื่องของการใช้งาน ปืนนวด NP mini นะครับเบื้องต้นอย่างง่ายๆนะครับถ้าสงสัยยังไงก็ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับผมจะตอบ ทุกคำถามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ